คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะฮะล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะฮะสีเทาแลมโบปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะนี่ฮะสีนี้สวยมากแล้วก็ขายดีมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ผลิตวันที่ ยี่สิบ ธันวานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะส่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับแล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว เอ บี เอส นะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพัน ยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาแลมโบนะฮะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ มีมากี่คันนี่ ขายได้หมดเลยนะครับส่วนคันนี้ลูกค้าก็ จองไว้นะครับจองไว้ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับก็ได้รถนะวันนี้ก็ได้ฤกษ์นะครับมารับรถวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคานะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดสำหรับโปรโมชั่นเดือนธันวานะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะแล้วก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวนี้ยางนอกใช้ของมิชลินอย่างดีเลยนะครับผมนะ นี่ฮะยางนอก ใช้ของมิชลินแล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ สีล้อแม็กสวยมากนะครับตัวนี้จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะข้อดีของ เอ บี เอส ก็เวลาเรา ขับรถไปนะฮะใช้ความเร็วสูงๆนะฮะเวลากำเบรกหน้านี่เบรกหน้าจะไม่มีล็อกนะครับ PCX นี่ข้างหน้าสวยมากนะครับเนี่ยใหญ่มากนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ ตรวจเช็ครถเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งมอบลูกค้าอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเวลาเปิด สวิตช์ตรงนี้นะครับการทำงานของ เรือนไมล์นะฮะเนี่ย ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงนะฮะสี่โมงครึ่งนะครับ ลูกค้ากำลังทำสัญญาอยู่นะครับคันนี้ก็ปล่อยวันที่ ยี่สิบสามนะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ เนี่ยแผงเรือนไมล์นะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับก็คือเวลาเราขับก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ระยะทางการตรวจเช็คนะครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะฮะเวลากดก็ไฟเลี้ยวก็จะติดทั้ง สี่ หลอดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับตัวนี้ก็เวลากดนะฮะ เวลาเราขับไปนะครับรถจอดนิ่งประมาณ สาม วินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับนะฮะเวลาออกตัวเราก็บิดคันเร่งนะฮะขับต่อไปได้เลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะ นี่สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ฮะไฟท้ายสวยนะครับ ไฟท้ายสวยมากนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบสตาร์ทเงียบนี่ฮะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะฮะลูกใหญ่มากนะครับ เนี่ยตัวท็อปก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะตัว เอ บี เอส นี่จะมี ดิสหลังด้วยนะครับนี่ฮะ แต่ว่าดิสหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะครับ ข้างหน้า เอ บี เอส นะส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบ ดิสเบรกธรรมดานะฮะก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะมีหม้อน้ำ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ นี่ฮะสีนี่สวยนะครับสีเทาแลมโบฮะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ มีมากี่คันนี่ขายหมดเลยนะครับส่วนคันนี้ก็รอส่งมอบลูกค้านะครับก็เลย ขออนุญาตนะฮะนายช่างของเรามารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานนะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็มีสีเทาแลมโบนะฮะสีนี้สวยแล้วก็ขายดีมากนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ มีทั้งหมดอยู่สองสีนะฮะสำหรับตัว เอ บี เอส นะฮะก็จะมีสีแดงนะแต่ว่าสีแดงนี่เนื้อสีจะออกสีแดงออกด้านๆนะครับแล้วก็จะเป็น อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีนี้ฮะสีเทาดำนะ สีเทาสวยนะครับนี่ฮะเป็นสีเทา เงานะฮะเป็นสีเทาแลมโบ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยูบอกฮะยูบอกนี่ใหญ่มากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบนะครับแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนะครับอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะเติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับเครื่อง สี่วาล์วนะฮะลูกหกสิบมิลนี่ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ นี่ฮะร้านของเราก็เป็นร้าน Honda บี อาร์ วาย นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาจองก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับ ตอนนี้ก็จองก็น่าจะรับรถ ปีใหม่นะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้โบนัสเยอะๆนะฮะ อยากจองไว้ก็สามารถจองได้นะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะตัว ABS สีเทาดำนะคันนี้ลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะครับจ่ายรับรถอยู่หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะลูกค้า เครดิตดีนะฮะประวัติดีก็จ่ายแค่หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับหรือว่า จะดาวเพิ่มก็ได้นะครับจะดาว หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ จะซื้อเงินสดก็ได้นะครับเงินดาวก็เริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทฮะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะทุกวันนี้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนี่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ นี่ฮะสีเทา เป็นสีที่ขายดีนะฮะมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับเพราะว่า วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะฮะแต่ว่ารถคันนี้ผลิตวันที่ยี่สิบธันวานะฮะ นี่ฮะผลิตได้สามวันก็ขายได้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะฮะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับนี่ฮะไฟหน้าเขาสวยมากนะครับ ไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะครับผมนะฮะ แล้วก็ ล้อแม็กสีทองนะตัวนี้ยางหน้านี่ขอบสิบสี่นิ้วนะส่วนยางหลังนี่ขอบสิบสามนิ้วนะครับเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ